สวัสดีกันอีกครั้งนะครับทุกคนวันนี้นะฮะเรามาอยู่ที่งานวิ่งล้อมมีนนะครับเอ่อตรงสำนักงานเขตมีนนะ ก็ผมมาลงระยะ สิบสอง กิโลนะฮะแล้วก็วันนี้เพราะว่าวันนี้เป็นเป็นวัน long run แล้วเนาะ เรา long run สิบสี่ กิโลนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องหา warm สักสองโลนะ เออแล้วก็ สิบสอง กิโลฮะวันนี้ long run เราเบาๆห้าสิบสี่ กิโลนะก็เดี๋ยวหา warm สองกิโลแล้วก็ได้วิ่งกัน สิบสอง กิโลให้มันครบ สิบสี่ กิโลนะ โอเคไป เราไปดูบรรยากาศในงานก่อนเปิดตัวกันดีกว่าครับไป
มาหลัง sweeper ค่ะใครยังไม่ได้เช็คอินมาหลัง sweeper บริเวณด้านนอกเส้นนะคะขอเป็นระยะ สิบสอง กิโลก่อน ขอเป็นระยะแรกนะ สิบสอง กิโลก่อนนะคะก็ขออนุญาตขอความร่วมมือจากนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่ากำหนดการของเราเราจะเปิดงานกันตอนตีห้านะคะอ่ะพี่ๆนักวิ่งนะ
ทางที่ปรึกษาผู้ว่าการนครนะครับท่านต่อศักดิ์นะครับ ท่านว่องไววิทูลชาตินะครับนี่เป็นกำลังสำคัญในการที่จะช่วยทางกรุงเทพมหานครผลักดันให้เขตธนบุรีของเรานะครับได้มีการพัฒนาก้าวไกลนะครับ รวมถึงท่าน อดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขด้วยนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
ขอบคุณนะคะแล้วก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านเนี่ยลงไปพักผ่อนตามอัธยา
วันนี้เราก็ปล่อยตัวออกมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบๆถึงกิโลที่หนึ่งนะฮะ ก็ ปล่อยตัวตีห้าสิบห้านะ ผมเกือบสายฮะมันจะเมานะ <laughs> เกิดปล่อยตัวไม่ทันนะต้องรีบวิ่งมา นี่เราก็วิ่งกันเรื่อยๆฮะ นั้นเราก็วิ่งออกมาจากตรงสำนักงานเขตมีนนะ เรากำลังวิ่งตรงไปตาม ตลาดมีนนะตรงไปทางถนนรามอินทรานะฮะ เดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวตรงเสรีไทยนะ โอเค ไปเราไปวิ่งกันกันไป ตอนนี้นะทุกคนกิโลที่สองแล้วนะฮะ นี่เราก็เลี้ยวมาตรงเส้นเสรีไทยนะ อันนี้ก็เพจประมาณ เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะ ก็วันนี้ ก็เร็วฮะ อยู่ดีก็เร็วขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่โซนสองเลย โซนสามอีกแล้วเรา ก็ งานนี้ผมวิ่งลงระยะสิบสองกิโลนะแล้วคนมันน้อยครับเพื่อน มันก็เลยวิ่งค่อนข้างแบบว่า สบายนะ อ่ะเราก็พยายามเอาเพจนี้แล้วกัน เจ็ดต้นๆกันนะฮะ ลองดูว่าเราจะวิ่งได้สักเท่าไหร่นะ เรา ผมว่าจะสักอ่ะโซนสองไปปลายโซนสามต้นๆนะลองดูนะว่าจะเป็นยังไง ก็มา วิ่งไปต่อฮะไปวิ่งกิโลที่สามกันต่อนะไป นี่ถ้าทุกคนดูนะ เห็นคนข้างหน้าวิ่งไหมฮะ นี่คือเราวิ่งอยู่บนถนนนะทุกคน แต่คือ ไม่มีกรวยนะครับ เห็นไหมมันไม่มีกรวยนะ เออก็คือเรา วิ่งอยู่ในเลนซ้ายของถนน โดยที่ เหมือนเราลงวิ่งบนถนนนะแต่ไม่มีกรวยกั้นให้นะ เออ ก็อาจจะปลอดภัยน้อยหน่อยฮะแต่ผมว่าก็ได้อยู่ครับเพราะว่าตอนนี้มัน เช้านะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงสายๆเนี่ย ผมว่ามันอาจจะมีปัญหาเลยนะเพราะว่ารถก็ไม่รู้ว่ามันเข้าได้หรือเปล่านะเลนนี้นะ ลองดูฮะถ้าเกิดว่าฟ้ามันสว่างกว่านี้นะ เดี๋ยวจะได้เห็นว่ารถมันจะปีนว่ามันจะเป็นปัญหาไหมนะ โอเค ไปต่อดีกว่า ตอนนี้นะ จากที่เราอยู่ตรงเส้นเสรีไทยนะ ตอนนี้เราเลี้ยวซ้ายมาตรงที่เกือบถึงนิคมบางชันนะทุกคน ก็อันนี้เลี้ยวมาตรง เดี๋ยวเราจะไปที่ถนนรามคำแหงนะฮะ ก็ เหมือนเดิมฮะ ไม่มีกรวยนะทุกคน โอ้โหผมว่ามันอันตรายอยู่เลย เออ แล้วมาวิ่งบนถนนวะ วิ่งบนถนนนะฮะ เออ เหมือนกันเราก็ต้องรู้เองนะว่า เฮ้ยมีคนนะเว้ยอย่ามาชนฉันนะเว้ย นี่นะคนเห็นว่า คนน้อยนะ เห็นไหมคนไม่เยอะนะฮะงานวิ่งรอบนี้อันนี้ผมลงสิบสองกิโลนะอาจจะด้วยความที่มันระยะไกลหรือเปล่า เลยทำให้คนวิ่งน้อยนะ เพราะเขามีเจ็ดนะมีเจ็ดกิโลมีเก้ากิโลแล้วก็อันนี้สิบสองกิโลนะทุกคน ก็ เรื่อยๆฮะ นี่คนน้อยเหมือนจะเท่าเทลนะทุกคน <laughs> เทลก็จะแบบนี้นะฮะคนก็จะน้อยๆหน่อยเนาะเทลนะแต่นี้วิ่งถนนนะครับ สิบสองกิโล วิ่งล้อมีนนะ โอเคนี้ กิโลที่สองนะทุกคนก็ ประมาณ หกจุดห้า หกจุดห้าเก้า นะ ก็ทรงๆฮะก็อยู่ที่โซนสามเนาะ ใจเราก็ยังนิ่งๆอยู่ฮะ ไปไปลุยกิโลที่สามกันต่อดีกว่า ตอนนี้ก็กิโลที่สามนะทุกคน คนคือตรงเนี้ย ไฟมันไม่มีนะ ไฟทางมันดับไปประมาณสักดวงสองดวงนะ มันมืดตึ๊บเลยฮะ โอ้ ผมว่างานนี้ อาจจะโดน เออ ผมว่างานนี้ก็ ปีหน้าก็ต้อง พัฒนาอีกนิดหน่อยนะผมผมคิดว่าพอมันมืดอะ ผมมันค่อนข้างอันตรายนะ แล้วก็กลวยก็ไม่มีอะไรก็มีคนยืนก็ไม่มีนะทุกคน ตัวเจ้าหน้าที่สตาฟนะ ก็ เราเป็นนักวิ่งนะเราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะ จะไปฮะ ก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะ ในสามกิโลแล้วอีก เท่าไหร่เก้ากิโลทุกคน โอเคไป go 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 ตอนนี้เราก็อยู่บนถนนรามคำแหงนะ ถ้าคนได้ยินเสียงนะ โอ้โหหมาเห่ากัน ระงมนะฮะ ดีที่หมาอยู่ในบ้านนะทุกคน โอ้โหถ้าหมาออกมาก็ สนุกกันอีกฮะถ้าจะออกมานะ เอออุ๊ยอันนี้เป็นงานแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าหมามันเยอะนะ มันเยอะกว่าวิ่งล้อมเมืองอีกฮะจุดที่หมาเห่าเนอะ <laughs> จุดที่หมามองนะหมามองดีกว่า เชียร์นี้ก็วิ่งไปเรื่อยๆฮะ อีกนิดเดียวก็จะถึงกิโลที่สี่แล้วนะ โอเคไป ห้าแล้วนะทุกคน เจ็ดจุดศูนย์ห้า นะครับ โอ้เรื่อยๆเลย เราต้องวิ่ง โอ้ทุกคนวิ่งขึ้นสะพานเลย เออ ถ้าทุกคนเห็นเนาะ วิ่งขึ้นสะพานฮะโอ้โห งานนี้ท้าทายอยู่นะทุกคน วันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นเรา บอกว่าเขาเป็นงานเล็กก็ไม่ได้ งานที่ไม่ใช่งานใหญ่ก็เออ งานที่ไม่ใช่งานใหญ่นะทุกคนที่แบบว่า Amazing Thailand อะไรอย่างนี้นะ วันนี้เป็นงานแรกที่ผมวิ่ง แล้วก็มีขึ้นสะพานแบบนี้นะ โอ้ยก็สนุกอยู่ฮะ ให้นักวิ่งได้ฝึกนะโอ้โหแบบนี้มันนะฮะ โซนพุ่งพุดปาร์ตแน่นอน <laughs> โอเค หมดแล้วครึ่งทางนะทุกคน <laughs> เราที่หกแล้ว ไป มาขึ้นสะพานกันดีกว่าไปไปไป ที่หกนะทุกคน ก็ เจ็ดจุดศูนย์สี่ นะ นี่ก็ วิ่งมาจน จะจบจุดที่ ถนนรามคำแหงแล้วนะ เดี๋ยวจะไปเลี้ยวเข้า ตรงที่มันไปสุวินทวงศ์แล้วก็กลับไปที่รามอินทรานะ แล้วก็ เรื่อยๆคนน้อยทุกคน แล้วผมก็สงสัยว่า คนที่มันน้อยเนาะ มันน้อยจากที่ เราวิ่งช้า หรือว่า คนวิ่งจริงๆเขาน้อยนะ เพราะว่า แต่ว่างานนี้คนเขาวิ่งเร็วสิทุกคนใช่ไหม เพราะผมยังไม่เจอกลุ่มเลยนะ กลุ่มเขาน่าจะไปกระจุกอยู่ตรง เพจห้านะ เพจห้าเพจหกซับพวกซับหนึ่งกันแล้วเนาะ เราก็เลยเป็น กลุ่มท้ายแถวนะฮะ กลุ่มท้ายที่ วิ่งสบายๆเลยทุกคน วิ่งชิวๆนะเพราะไม่มีคนเลยคนน้อยมากทุกคน เออผมว่า ใครที่ชอบงานวิ่งชิวๆนะ ปีหน้าเรามามากันได้นะวิ่งล้อมมีนนะ เออ เขาก็จัด ก็โอเคไหม ไปเพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองนะจะ ผมถ่ายให้ทุกคนดูนะ กิโลที่หกนะไปกิโลที่เจ็ดกันดีกว่า ไปไปไป ตอนนี้ก็กิโลที่เจ็ดแล้วนะทุกคน ก็นี่เดี๋ยว อันนี้เรามาสุดตรงถนนรามคำแหงนะ อันนี้ที่จะมันจะเลี้ยวขวาไปสุวินทวงศ์เนาะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปรามอินทราเราก็จะเลี้ยวซ้ายนะฮะ ผมว่าเส้นทางเขาก็โอเคนะทุกคนแค่แบบว่าการจัดถนนเขานะ มันค่อนข้างอันตรายนะ สำหรับผมเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงแล้วฮะ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วนะ เออแล้วก็มาลุยกันต่อฮะ กิโลที่แปดแล้วก็เหลืออีก ห้ากิโลนะ เออเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าทุกคนเห็นนะเห็นไหม เรานักวิ่งนะวิ่งจะต่อแล้วเป็นหมุดมดเลย <laughs> เหมือนที่ผมบอกนะเขาไม่ปิดถนนนะทุกคน เขาปิดแหละแต่เขาไม่ได้เอากรวยมาตั้ง ก็เลยเหมือนกับว่าเราวิ่งข้ามถนนนะ มันก็เหมือนเรา เราเป็นมดนะ วิ่งต่อแถวเป็นเส้นตรงเลย <laughs> เออเห็นภาพเป็นภาพที่น่ารักดีสำหรับงานวิ่ง โอเคโอเคไปกันต่อดีกว่าไป กิโลที่ แปดแล้วนะทุกคนก็ หกจุดห้าศูนย์ นะ เร็วขึ้นมาหน่อยนะ ผมว่า มันโล่งฮะ พอเราเราก็อยากจะเร็วอ่ะเนาะ คนมันเร็วโอ้โห ตอนนี้ก็ฟ้าสว่างนะทุกคน ก็ เนี่ยให้เห็นนะ ว่าเขาไม่มีกลวยนะทุกคนเขาแค่เพียงคนอ่ะเป็นแค่คนยืนบอกเฉยๆนะ ให้ดูนะ นะทุกคน ก็เป็นแบบนี้นะ ตลอดทั้งทางไม่มีกลวยเลยนะทุกคน ก็ ผมก็เห็นแล้วมีความเห็นก็ว่าไงก็ คอมเมนต์กันได้นะสำหรับงานวิ่งล้อมมีน ผมว่าทางเขาก็โอเคนะทุกคนแต่แค่แบบว่า เออความปลอดภัยอะเนาะ แต่มันก็ เรื่อยๆฮะเราจะวิ่งกันเรื่อยๆนะ อีกสี่กิโลทุกคน ก็จะครบสองกิโลของเราแล้วนะครับ โอเคไปไปไป เนี่ยทุกคน กิโลที่สิบเลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นข้างหลังนะ เห็นไหมทุกคน ตอนนี้มันเริ่มเช้าแล้วนะ ตอนนี้ รถมันเริ่มเยอะนะฮะ ก็คือเราวิ่งข้างๆรถเลยรถมาข้างๆอย่างนี้เลย <laughs> เขาไม่มีกลวยนะทุกคน ผมว่ามันอันตรายอยู่นะถ้าความคิดผมนะเนี่ย เจ้าหน้าที่น้อยนะกลวยก็ไม่มี ผมว่า ปีหน้าใครจะวิ่งนะฮะ ก็ต้องระวังกันหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> มันดูนี่คือทางที่เราข้ามมานะ เห็นไหม เรามาอยู่เกาะกลางนะทุกคน <laughs> มันประหลาดนะว่า ก็คือตรงที่จาก ตรงนู้นนะ มาตรงนี้นะ ไม่มีใครกั้นให้เราเลยนะ เราต้องขอทางวิ่งมาเอง <laughs> แต่ทุกคนนะพอมันไม่ได้เป็นงาน ใหญ่ๆนะระดับประเทศนั้นแล้วก็ เก็บไว้ฮะ ก็ ประสบการณ์ใหม่ๆให้ทุกคน เออเราก็ระวังตัวเราเองนะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะทุกคน ก็คือที่ตอนนี้ก็เลยกิโลที่สิบเอ็ดแล้วนะ ก็ อีกกิโลสองกิโลฮะก็จะถึงแล้วโอเคไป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 
จะเป่าคาถามหารวย โดนหัวใจคนสวยให้มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้า นาฬิกามีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้ว จ้าโชคดีโชคดีจ้า
ตอนนี้เราก็วิ่งจบไปกันแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ออกมาจากตรงนั้นแล้วนะเพราะเสียงมันดังนะทุกคน ผมก็จอดตรงเซเว่นนะ ถ่ายปิดคลิปก่อน ก็วิ่งไป สิบสอง กิโลนะฮะ วิ่งไปประมาณชั่วโมง สามสิบสาม นาทีเนาะ ก็ pace หกจุดห้าแปด นะทุกคน ก็โอ้โห pace เร็วกว่า pace ซ้อม ผมก็เลยเอา ก็เลยไหนๆก็ pace สามแล้วนะตั้งแต่ตอนเปิดนะ แล้วก็เอา pace สามแล้วกัน ก็ได้อยู่นะทุกคน ก็ผมคิดว่า เอ้ย เราวิ่ง สิบสอง กิโลได้ pace แบบนี้ โซนผมว่า เอ้ย ว่าน่าจะโอเคนะทุกคน ก็น่าจะแบบว่า จบได้เนาะ เออ หามุมแสงเออ ผมว่านะก็น่าจะไปจบได้นะกับ full นะกับโซนสามของเรา เออ ก็น่าได้นะ แล้วก็ รีวิวสนามวิ่งล้อมมีนนะ ผมว่า เออรู้ทางเขาดีนะทุกคน รู้ทางเขาโอเคนะ แต่แบบผมว่าความปลอดภัยมันน้อยไปหน่อย เนาะ เรื่องการข้ามถนนหรือว่าการวางกรวยอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูอันตรายไปฮะสำหรับคนที่จะมาวิ่งเนาะ เออ ผมว่าปีหน้านะ ผมว่าหวังว่าเขาว่าเขาจะปรับปรุงให้มันดีกว่านี้นะ เออ โอเค วันนี้ก็เท่านี้ครับ สิบสอง กิโลก็ week หน้าเราเริ่มเข้า week peak phase แล้วนะทุกคน ก็จะเริ่มซ้อม tempo แล้วเนาะ ซ้อม tempo แล้วก็ long run ก็จะเป็น ยี่สิบ กิโลแล้วเนาะ ก็ มาดูกันฮะว่าสัปดาห์หน้าเนาะ long run เราจะเป็นยังไงนะ แล้วแล้วก็เราจะไปวิ่งงานไหนนะ โอเค เจอกัน